มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อคือเราสนใจสาขานี้อ่ะแต่ว่า ตึกมันดูน่ากลัวมากเลยว่ะ
มันน่ากลัวตรงไหนไม่เห็นน่ากลัวเลยปาเดี๋ยวตามแพ้
พี่ก็ตุยยังวะ
บ้าใครมันจะไปตุยอนาถขนาดนั้นน่ะดูกระดาษดิ
เนี่ยกระดาษอะไรวะเนี่ยหรือว่าพี่เขาโดนกระดาษบาดคอตุย
เฮ้ยคิดไปเรื่อย มันเหมือนเป็นภาพดรอยิ่งมากกว่านะ
ภาพสวยจังสาขาอะไรวะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ย
เชี่ยแต่งตัวอะไรวะเนี่ย
เจ๊เป็นตัวของตัวเอง เจ๊เป็นตัวไหนถอยไป เพราะที่นี่คือสาขาการออกแบบเพื่อออกแบบเป็นตัวของตัวเอง มีการออกแบบโลโก้และกราฟิก การถ่ายภาพและห้องสตูดิโอ และก็มีการเขียนแบบ ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่เรื่องที่ยาก การออกแบบจะทำให้ค้นพบตัวเอง